ครับ เนี่ยครับ อันนี้คือวิธีการร้อยท่อใช่ไหมครับน้อง ยกท่อเนี่ยครับ เนี่ยครับ เวลาไปวางก็เอาออกง่าย เนี่ยครับ เถ้าแก่สอนเองนะ เถ้าแก่บอกเองนะครับ ให้วิธีง่ายสอนเขาก่อน เนี่ยครับ มาดูนะว่าจะง่ายจริงไหม เวลาปลดเวลาออกเนี่ย แต่พวกผมทำมาก่อน เอาเชือกร้อยตะร้อยข้างล่างครับ ลำบาก ดูครับ จะง่ายจริงไหม ยกแล้ว อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม
จะไปไหน
โอ้โห นี่ครับ ดูนะครับ เถ้าแก่แกบอกวิธีร้อยนะ ร้อยเวลาวางท่อสับเดนครับ ยกแบบง่ายนะ เนี่ย ดูนะจะง่ายจริงไหมนะครับ ดูครับ ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะเนี่ย เออ ไปจริงพี่น้อง เออ ดูตอนวางครับบัดนี้จะง่ายจริงไหม อันนี้เขาเถ้าแก่แกบอกสูตรนะ แกมาเมื่อกี้เนี่ยพวกผมร้อยข้างล่างนะ พวกผมไม่เป็นนะ จะหลุดไหม ดูนะ โอ้โห ไอเราปล้ำตัวแทบตายครับ มัดเชือก ไม่หลุดพี่น้อง
เอาคนอย่าอยู่ใต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับ มาดูการวางท่อครับบัดเนี่ย เนี่ยครับ จะง่ายไหม โอ้โห แล้วเป็นตะลงง่ายจริงอะ เนี่ยครับ เทคนิคนะครับ แก่แกสอนเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้
ตามเข้าหน่อย
โอ้ และไม่อันตรายด้วยครับ ดูครับ ดูครับ ดู ดู โอ้ ง่ายครับวิธีนี้พี่น้อง เนี่ยไม่อันตรายด้วยนะ เนี่ย
เอาขยับเชือกแล้ว ขยับเชือกเลย
มาดูครับ
ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอด
มาดู
ขยับเชือกแล้วก็ยกขึ้นเลย
มาดูนะ ถอดก็ง่ายบาดเนี่ย
ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอด
เนี่ย เสร็จแล้ว
เลย
โอ้ ง่ายมากครับวิธีนี้นะ เนี่ยครับ มันเป็นสูตรเลยนะพี่น้อง เนี่ยครับ บางทีเราก็มีประสบการณ์นะ เนี่ยครับ เถ้าแก่แกสอนเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับ แก่แกบอกครับผม